สวัสดีชาวแวดวง Football ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟูแล่มนะครับ ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 14 ของตารางพรีเมียร์ลีกมี 12 แต้มนะครับ ส่วนแมนยูอยู่อันดับ 8 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับมี 15 แต้มฟูแล่มนะครับเกมล่าสุดก็คือเก็บชัยชนะในศึกลีกคัพหรือคาราบาวคัพมาได้นะครับส่วนแมนยูก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าพ่ายให้กับนิวคาสเซิลมาในคาราบาวครับ0-3นะครับ ก็เป็นแชมป์เก่าที่ตกรอบไว น่าจะเป็นเกมที่แฟนแมนยูน่าจะต้องลุ้นแหละ ตอนนี้มีข่าวมาว่าทางบอร์ดแมนยูเนี่ยยังหนุนหลังเทนฮากเต็มที่ แต่ผมว่าถ้าเกมนี้เนี่ยยังไม่สมหวังเนี่ยผมว่าอาจจะเริ่มมีอุ่นๆ
อ่าใช่
และมาเริ่มกันที่นักเตะที่คาดว่าน่าจะไม่ได้ลงสนามนะครับ ทางฝั่งของฟูแล่มเนี่ยหลักๆจากรายงานของเว็บฮูสกอร์นะครับก็มีทางด้านของอิซาดิยอปนะครับแล้วก็ทางด้านของโตซินอาดาราบิโอโยนะครับกองหลังที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับส่วนทางด้านของเต้เต้แล้วก็ทางด้านของอาดามาตาโอเล่เนี่ยอยู่ในรายชื่อที่ต้องรอเช็คฟิตอีกทีหนึ่งส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไล่มาตั้งแต่อาริซันโดมาติเนสทาเรลมาเลเซียอามัดดิอาโลแล้วก็รายล่าสุดอย่างที่บอกก็คือคาเซมิโร่โดยที่เราน่าจะไม่นับเจดอนซานโชอยู่แล้วนะ พวกนี้เนี่ยคือไม่พร้อมลงสนามนะครับ ส่วนในรายของลุคชอเนี่ยยังขึ้นว่าอยู่ในช่วงเช็คฟิต แต่ผมคิดว่าก็น่าจะยังไม่พร้อมนะ อาจจะแบบมีลุ้นชื่อสำรองเล็กๆ น้อยๆ
อืม
ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ส่วน 11 ตัวจริงนะครับ จากการคาดเดาของเว็บฮูสกอร์นะครับฟูแล่ม 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านของแบเลโน เกมรับก็มีโรบินสันนะครับ มีทิมรีม มีบัสซี่ แล้วก็แบ็คขวาเป็นทางด้านของคาสตันเย่นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของแฮร์ริสันรีดแล้วก็จาวปาลินยานะครับ ผู้เล่นแนวรุกก็มีวิลเลียนนะครับอเล็กอิโวบี้แล้วก็ทางด้านของแฮร์รี่วิลสันนะครับ ส่วนหน้าเป้าก็เป็นทางด้านของคาร์ลอสวินิซิอุสนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูยังคงเป็นอังเดรโอนาน่านะครับ แนวรับก็เซอร์จิโอเรกิลอน คู่เซนเตอร์เป็นลินเดเลิฟจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ แบ็คขวาเป็นทางด้านของดาโล คู่กลางเนี่ยเป็นอัมราบัตจับคู่กับสกอตแม็กโทมิเนอีกครั้งนะครับ แนวรุกก็แรดฟอร์ดบูโน่แอนโทนีแล้วก็หน้าเป้าเป็นลาสมุตฮอยลุนนะครับ เท่าที่ดูฟูลแลมผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละ เพราะว่ารายชื่อเนี่ยมันน่าจะขยับไปได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อืม
ส่วนทางด้านของแมนยูเนี่ยส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าแบ็คขวาถ้าสตาร์ทเป็นอารอนวันบิซาก้าได้ ผมว่าน่าจะเป็นวันบิสมากกว่า
แล้วก็เซนเตอร์เองก็วารานไม่มีชื่อในการบาดเจ็บก็ต้องรอดูว่าจะพร้อมลงหรือเปล่า
เกมที่แล้วในล่าสุดเกมแมนยูเนี่ยคืออย่างที่เห็นว่าวันบิสนะครับเราจะเห็นว่าครึ่งหลังเนี่ยตอนเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยเขาได้รับโอกาสลงมา 45 นาทีหลังอะผลงานนี่คือจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่า
อืม
เกมรุกอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่เกมรับเนี่ยทางด้านของวันบิสไว้ใจได้อยู่แล้ว
อ่า
ส่วนคราวนี้ผู้เล่นแนวรุกเนี่ยไม่รู้จะหมุนใครแล้วแหละ คือเมื่อนัดก่อนเนี่ยเป็นการนาโช เมสันเมาส์แอนโทนีก็ไม่ได้ดูดีไปกว่าเซตปัจจุบันสักเท่าไหร่เลย ผมคิดว่าถ้าจะหมุนได้จริงๆนะ ก็ต้องรอดูว่าอ่ะจะเป็นอัมราบัตแม็กทอม หรือจะเป็นอิริกเซนลงมาแทนใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า ประมาณนี้เท่านั้นถ้าถามผมนะ
อ่า
แล้วก็ต้องรอดูว่าเอริกเทนฮากจะมีวิธีการแก้ไขยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องรีบแก้ไขแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถูกรับการปรับปรุงหรือแก้ไขสำหรับวิธีการเล่นของแมนยูนะครับส่วนสถิติในการเจอกันเนี่ยอันนี้อาจจะชื่นใจแฟนบอลผีแดงซะหน่อยนะครับเจอกัน 6 นัดหลังสุดเนี่ยแมนยูเอาชนะฟูแล่มไปได้ถึง 5 นัดแล้วครับแล้วก็เสมอไป 1 นัดโดยในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเจอกันทั้งหมด 3 ครั้งเพราะว่ามีเจอกันใน FA ครับด้วยแมนยูเนี่ยชนะได้หมดเลยนะ 3 เกมไม่ว่าจะบ้านแมนยูหรือบ้านฟูแล่มเนี่ยแมนยูทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับก็ต้องรอดูว่าในซีซั่นนี้ฟูแล่มก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบโอ้โหน่าจับตามองเหมือนซีซั่นก่อนที่มันจะมีช่วง
อ่า
top form อะแต่ในซีซั่นนี้เนี่ยฟูแล่มยังไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นแต่แมนยูต้องยอมรับว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานแทบจะทุกตำแหน่งเลยโอเคแหละผมคิดว่าโอนาน่าเนี่ย น่าจะมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วแม้จะแบบโดนมันหนักด้วยความที่ว่า2นัดที่ผ่านมาโดนไป6เม็ดแต่ไอ้6เม็ดนั่นน่ะถ้าไม่มีโอนาน่าอาจจะโดนเยอะกว่า6เม็ดเหมือนกันนะหลังๆเริ่มมีเซฟให้เห็นเหมือนกันสำหรับอังเดโอนาน่า
อ่า แล้วก็ ลูกที่โดนนี่ก็สุดวิสัยจริง
คือมันตอบได้ยากมากว่าแมนยูจะพลิกกลับมาด้วยวิธีอะไรด้วยความที่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนเป็นจุดพลิกผันหรือหันเหว่าเฮ้ยอยู่ดีๆนักเตะคนนี้เจ็บไปนานแล้วกลับมาแล้วอยู่ดีๆเกมมันเปลี่ยนมันไม่ได้มีแบบนั้นอะผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่1สภาพจิตใจนักเตะเอง2คือ
ๆอืม
เทนฮากจะมีการปรับเปลี่ยนแท็กติกหรือวิธีการเล่นแบบไหนเพื่อที่จะโอเคอย่างน้อยเนี่ยเกมนี้ผมมองว่าแมนยูควรที่จะมองถึง3แต้มเพื่อ1ตารางในลีกก็จะโอเคค่อยดูดีขึ้นหน่อยคือแมนยูเนี่ยแม้จะอยู่อันดับ8แต่ยังไม่ได้หนีพวกแบบลุ้น top 5 top 6สักเท่าไหร่นะ
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้เลยก็คือความมั่นใจก่อนที่จะไปเตะนัดสำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กำลังจะถึงคือน่าจะเจอกับโคเปนเฮเกนแมนยูต้อง3แต้มเพื่อที่จะลุ้นในการเข้ารอบต่อไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นผมมองว่าจุดเปลี่ยนเกมนี้เนี่ย โอ้โหผมมองว่าสำคัญมากๆกับการที่1แหละถ้าสามารถเอาชนะเก็บ3แต้มได้ความมั่นใจเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยน่าจะมาเต็มแน่นอนนะครับถ้าหากกลับกันถ้าเป็นการแพ้แล้วแพ้3นัดติด โอ้โหผมว่าความมั่นใจที่จะแบบเอาไปสู้กับโคเปนเฮเกนเนี่ยเผลอๆอาจจะลำบากมากๆเลยนะครับส่วนทางด้านของฟูแล่มเองเนี่ยเกมนี้ผมมองว่าไม่ต้องคิดอะไรมากฟูแล่มเองอาจจะมองถึงเฮ้ยฟอร์มแมนยูเป็นแบบนี้อาจจะมองเห็นเล่นในบ้านมีโอกาสคว้า3แต้มผมก็ว่าอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะฟูแล่มในการเจอกับทีมใหญ่ๆเนี่ยโอเคแหละฟอร์มไม่ดีกับการเจอแมนซิตี้ฟอร์มไม่ดีกับการเจอเชลซีแพ้มาหมดเลยแพ้ท็อตแนมแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเฮ้ยเขาตอนที่เล่นดีก็เสมอกับอาร์เซนอลในบ้านอาร์เซนอลได้เลยนะ
ยุ่ง ถือว่าเป็นก้างชิ้นใหญ่สำหรับทีมใหญ่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าในลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็คือเป็นทีมที่เสมอไบรตันได้ในบ้านไบรตันก็ถือว่าถ้านัดไหนมันจะเคี่ยวอะฟูแล่มมันก็เคี่ยวได้เหมือนกันเคี้ยวยากเหมือนกันถ้าจะเคี้ยวอะ
อ่า
แต่ถ้านัดไหนรั่วเนี่ยโอ้โหเละเทะหมดเลยนะครับสำหรับฟูแล่มยังหาเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานไม่ได้ก็ต้องรอดูผมมองว่าเกมนี้ไม่น่าจะ ตอบยากคือจริงๆผมมองว่าออก3หน้าได้เลยนะ
อืม
คือปกติเราอาจจะมองว่าเฮ้ยแมนยูจากสถิติจากอะไรที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะดูได้เปรียบแต่พอมาอยู่ในซีซั่นนี้เนี่ยกับการที่หาจุดเปลี่ยนไม่ได้สักทีเนี่ยผมมองว่าแมนยูถ้าจะชนะนะก็ไม่ใช่งานที่ง่ายนักสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำคิดว่ายังไงเกมนี้
เกมนี้เหรอสำหรับผมผมมองว่าอยากเห็นแมนยูอ่ะ ถ้าเสมอ หรือแบบเฉือนชนะจริงๆอ่ะอยากให้ยิงอย่างน้อยอ่ะ2ประตูไว้ก่อนคืออยากเห็นฟอร์มแนวรุกว่ามันกระเตื้องขึ้นไหมแรชฟอร์ดเอยบรูโน่แอนโทนีฮอยลุนอ่ะคืออยากเห็นความกระเตื้องในแดนหน้าว่าจะสามารถพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษและจบสกอร์ได้หรือเปล่ามากกว่าสำหรับผมนะที่อยากเห็น
ถ้าแนวรุกทำประตูได้ผมว่าโอ้โหน่าจะเรียกความมั่นใจเลยคือแบบบทแมนยูจะชนะจำเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซได้ปะคืออยู่ดีๆนัดนั้นอะโดดขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยคืออยู่ดีฟอร์มเกมรุกจัดจ้านแมนยูตัวรุกทำในผลงานได้ดีมากๆแต่ก็กลายเป็นว่าหลังจากนั้นหายไปเลยหายไปแบบดื้อๆเลยนะครับก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือเหมือนเดิมแหละอย่าโดนประตูเร็วไปสำหรับแมนยูนะกับสมมุติว่าถ้าขึ้นนำได้แล้วอะอย่าเสียประตูง่ายจนเกินไป
แล้วก็ คือตอนเนี้ยไม่กังวลคู่แข่งเลยกังวลว่าจะผิดพลาดกันเองมากกว่า
ผมว่าแมนยูน่าจะกังวลแบบความผิดพลาดเดียวกันเองมากกว่าแล้วก็ต้องรอดูว่า เอริก เทน ฮากจะแก้ไขกับการที่แนวรุกฝืดได้ยังไงเดี๋ยวผมว่าสำคัญกับการเสียประตูมากกว่านะเอาจริงๆ shape เกมรับถามว่า perfect ไหมแมนยูก็ไม่ได้ perfect หรอกยังมีปัญหาแต่ผมมองว่าที่ทำให้แมนยูเจอกับสถานการณ์ลำบากเนี่ยมันคือผู้เล่นในแนวรุกที่ยังหาจุดเปลี่ยนหรือหาฟอร์มของตัวเองไม่ได้เลยสักคนปกติแบบสมมติฮอยลุนแอนโทนีฟอร์ม
อ่า
drop อาจจะมีบรูโน่แรชฟอร์ดคอยประคองแต่นี่เล่น4ตัวแม่งหายหมดเลยอย่างเงี้ย
เออคือแดนหน้าคือหายหมดคือแหละคือข้อกังวลที่ผมรู้สึกว่าอยากให้แก้ไขโดยด่วนเลยแนวรุกเนี่ย
ใช่ก็ต้องรอดูนะว่าเกมนี้เป็นยังไงทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์นะคิดว่าแมนยูจะสามารถทำได้ไหมหรือทางด้านของฟูแล่มจะเช็คบิลนะก็คือสามารถเฉือนแมนยูในบ้านตัวเองได้ครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ